ใกล้คลอดแล้วเหลืออีก เหลืออีกประมาณอาทิตย์ไหมนี่
เว้ย เออ เออดูดูดู
เหลืออีกประมาณสอง
ดูเจเจของ เอฟ ซี นะครับ ดูเจเจของ เอฟ ซี นะครับโอ้โหหูกลางหางชี้อ่ะ เออดูหางตีเออเป่าลมฟุดฟัดฟุดฟัด เออ เสือไปมากมึงเสีย เสือปล่อยฉันออกไป
กันมาสู้ห่าวๆไปอยู่ตรง
ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไปเสือปล่อยฉันออกไปโอ้โห เออ
ไอ้ลูกชายไอ้อยากไปย่างแห้งเลยเด้
อืม
บ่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 ได้ย่านเลยว่าอันเจเจอันเป็นตะย่านจำใดเนาะ
ฮะ คือบัวบานเลยวะ
คือบัวบานเนี่ยค่ะคือบัวบานเนี่ยค่ะ
แม่สาว เจ็บตาปะ หรือเป็นจังซี่
เป็นขี้ดินทราย
อืม เออ นักมวย นักมวยคนนี้ให้น้ำไหมนี่
เอฟ ซี request มาบอกว่าอยากให้ให้จอยกับเสือ
บัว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 แน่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  เฮ้ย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  เจ๊เจ๊ช่วยด้วยเจ๊ เจ๊ช่วยด้วยจัดไป เฮ้ยดึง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 มือบักใจ เออ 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 เจ๊ผมไหม เห็นแม่สาวไหมครับเดี๋ยว ใครมาถิ่นฉันวะ เออดูจ่อยจ่อย เจอกับนายโน่ทำไมกลัวจ่อยเออ จ่อยบอกอยากมาไฟกับเจ๊ไพ นี่ เฮ้ย คอยจะวิ่งหนีเหรอ เฮ้ยเอ็งจะเข้ามานะเว้ยหาหมอกนะเว้ย บอกไว้ก่อน เอ็งเห็นไหมนี่ จะคาบกันเลยนะ อุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้นั่งตักเลยหลานเจ๊ปะลูก
เฮ้ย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  เฮ้ยตกตกใจ เนื้ออยากมาหาเจ้ป่ะ อืมอุ้ยเครียดละเครียดละเครียดละ เฮ้ยเฮ้ยมันแซ่บบักจอยไปเรียกพี่บัวมาหน่อย เออ เฮ้ย
ขอขอตะโลใหม่ได้ไหมคะ จริงว่าเฮแต่ว่าเสือเฮ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโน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  อืมผมผมรู้สึกว่า เอารุ่นเล็กมาเจอกันแต่รุ่นใหญ่ผมจะจะวอตมากเลยนะ ดู รุ่นใหญ่ผมดูเจ้ผมนี่สุดยอดเลยนะ ดูครับดูดูหูผมหูเจ้ผมอ่ะ
แม่ห่างแม่บ่ให้ไปแม่กดเข้าไว้
เออ เอ้ยเอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วบักจอยเอ้ย อันนี้มันเอาทั้งคนแล้วนี่เนี่ย อืม อืม เอ้ย เจ๊ยาเจ๊ยา เจ๊เสือยาหามเสือยาหามแล้วจัดการเอง ดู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 สายตาเจ๊ไหมดูหูไหม โอเคนะครับโอเคนะครับ
บ่น่าว่าน่ะทำไมจอยเตะทำไมจอยเตะเสือน่ะ
เออ
หยอดซ้ำถุงน่ะ
เอ้ยมือมือใครมือใครเดี๋ยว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 มือมือมือจอย โอ้โห เจ้ผมนี่หูกลางตลอดครับ สุดยอดเลยนะครับ เอ๊ะ เธอนี่มันนักเลงเลยเธอเนี่ยฮะ ฮะ หืม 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 หืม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 โอ้ โอ้นักเลงเลยว่ะ โอ้
นาโนอยากนาโนไม่ของเตะแล้ว
โอ้ น้องบอกสู้เขานี่เตะคืนแล้วนี่อุ้ยอุ้ยแลกกันแล้วแลกกันแล้ว อุ้ยแลกกันแล้วแลกกันแล้วแลกกันแล้วโอ้โห แลกกันแล้วแลกกันแล้วโอ้โหแลกกันแล้ว เฮ้ยเจ๊บอกสู้เขาลูกสู้เขาอย่ายอม เฮ้ยสู้เขาอย่ายอมลูกสู้เขา เออเออโอ้โหเตะครับ นี่ นี่ <laughs> ดูเจ๊ไผ่ เจ๊เบาเจ๊ เออเจ๊เบาเจ๊อย่านะเออ หูแบบ หู เออหูหูหูกลางมากเลยนะ
แม่เขาแม่เขาแม่เขา
เออ เฮ้ย บักคิริ เขาก็เล่นกันตามภาษาช้างนะงานน้อยๆเขานะ อืมแต่ถ้าเป็นไอ้บัวนะแทงตะกี้เข้าอยู่
เดี๋ยวเราก็อยู่เราจอย
งาเขาตู้ๆนะ ว่าแต่จะเป็นสีดอเป็นงาเสย อืม
รอลุ้นครับรอลุ้น
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว
ขานี่บ่เตะหน่อยขานี่เตะ
อืม
ว่าตัดจะผีแตก
อืม อืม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  อืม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  โอ้ยเตะเตะโอ้โนโนใช้นี่ดันนะฮะ
นาโนนาโนเตะเบาๆนะแต่จอยเราใส่แสดง
ไอ้ยขาอ่อนแล้ว นอนลูก เสียเปรียบเสียเปรียบบักจอยนะบอกไว้ก่อน
ลุกขึ้นเสียเปรียบมาจอยลูก แม่คุณแม่รักนาโน
จอยห่วงแม่นะเพราะว่าจอยห่วงแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
โอ้ยคุณแม่
โอ้ย
ไม่รักจอยแล้วใจขี้ดื้อ
อืม อ้าวฝนตกเสย
ลูกลูกลูก
อืม
ไทยไทยไปไทย
เฮ้ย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  อืม จนลำพูนบอกเจ้ เบาเจ้เบา เบาเจ้เบากันกันเจ้ไว้
โอเคครับผม ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ช่องไทยบุญหลายจอย
ได้ครับผมพายบุญลายจอย
แม่กระทิบแม่จอยนะ
ครับ
ช้างช่องช้างที่ที่เปิดช่องทุกๆเชือกนะครับ
ครับผม
ฝากไว้แม่ เอฟ ซี นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ด้วยนะครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ นี่หิวนม เออกลับแล้วครับกลับแล้ว โอ้โห เขาพาเด็กมาหาเรื่องกัน รุ่นใหญ่จะไฟครับรุ่นใหญ่จะไฟอย่างเดียวรุ่นใหญ่เรา
ไปรุ่นใหญ่กันเลย
เออเออไปแล้วเหรอ พาใครมาไม่ปรึกษานะเสีย
เจ๊เจ๊เจ๊
อืม
เจ๊บ่ได้เฮ็ดหยังกับหมู่เลย
อืม เออ เออ เจผมไป เอฟ ซี เห็นไหมถ้าหลุดสมมติว่าไม่มีไอ้ข้อกั้นนี้นะ แล้วก็ไม่มีโซ่นะโอ้ ถ้าสมมติเราไม่ได้ผูกโซ่นะวิ่งชนคอกก็ตั้มตั้มนะ สุดยอดแล้ว เจ้เธอจะโหดหลายเจ้ใจเย็นเจ้ อืม เอาไว้ป้องกันซุ้มนะครับมีช้างเชือกไหนหลุดมาเนี่ย ผูกเจ้ไว้หน้าซุ้มเลย อืม ผูกเจ้ไว้หน้าซุ้มเชือกไหนหลุดมาเนี่ยมาเลย ก็ไม่โดนเลยครับเขาก็ปกติเขาก็เป็นอย่างนี้นะก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับคือมันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง คือเขาก็ยังอยู่ในโซ่นะ เออถ้าเขาแบบพยายามมากจน เตะทรงเตะโซ่ขาดมาอย่างนั้นอันอันนั้นก็เกินไปนะครับก็ต้องมี ว่ามีอันนี้กันบ้างมีห้ามปรามกันบ้างอันนี้ก็เล่นๆกันนะฟึดฟัดฟึดฟัดใส่กัน เจมี่ทับหน้าเด้อ เอมี่อันนี้แหละครับเก่งเฉยๆ อ่ะ แค่แค่นี้ผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์สนุกสนุกนะผม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยผมสวัสดีครับ